What's up ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง sneakersme นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวรองเท้าอีกคู่นะครับที่เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งวางจำหน่ายไป week ก่อนหน้านั่นเอง ก็คู่นี้นะครับจะเป็น Air Jordan วัน Mid นะครับซึ่งเป็นสี colorway ของ Black and White แต่ก่อนที่ไปดูรีวิวนะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วเราไปดูรีวิวกันเลยครับ เย้ คู่นี้นะครับก็คือ Air Jordan วัน Mid นะครับมาในสี colorway ของ Black and White นะครับกล่องของ Air Jordan วัน Mid นะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ทุกคือทุกครั้งที่ Air Jordan วัน Mid ออกมานะครับถ้าไม่ใช่ collab พิเศษหรือ collection พิเศษนะครับกล่องเขาจะเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็จะมี Jumpman สีทองตรงกลางครับก็คู่นี้เป็นไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในครับเป็นยังไง เช คู่นี้ครับคือ Air Jordan วัน Mid Black and White นะครับหรือเป็น colorway ที่เรารู้จักกันก็คือ Panda นั่นเอง ก่อนหน้านี้นะครับ Air Jordan วัน High สีที่ได้รับความนิยมสูงสุดสีหนึ่งนะครับก็คือสีขาวดำนะครับซึ่งรุ่นของเขาก็คือ Panda นะครับแต่คราวนี้ Nike นะครับก็ได้เอามาอยู่ใน collection ของ Air Jordan วัน Mid นะครับซึ่ง colorway รอบนี้เขาไม่กักนะครับเขาให้มาเป็นสีขาวดำแบบเพียวๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าวัสดุจะไม่เหมือนกัน วัสดุของคู่นี้นะครับค่อนข้างที่จะ เป็นหนังที่ไม่เหมือนกับ High นะครับ High รู้สึกว่าหนังจะดีกว่าหนังของ Mid หนังจะแข็งกว่านะครับแต่ colorway มันให้มาที่แบบสุดนะครับวัสดุที่เป็นสีดำนะครับจะไม่ใช่หนังจะเป็น คล้ายๆหนังแก้วนะครับมันๆวาวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail คู่นี้ครับเป็นยังไง midsole ก็จะเป็นสีขาว และ upper upper คู่นี้นะครับ colorway ของเขาก็จะเป็นสีขาวดำนะครับสลับกันไป สวยมากนะครับคู่นี้เป็นคู่หนึ่งที่ถ้าเกิดงบไม่ถึงตัว Air Jordan วัน High Panda นะครับก็สามารถที่จะจับจองคู่นี้ได้เหมือนกัน นะครับสี colorway เดียวกันครับเพียงแต่ข้อจะสั้นลงมาหน่อยก็คือเป็นรุ่น Mid นั่นเองคราวนี้นะครับตัวลักษณะพิเศษของคู่นี้นะครับอย่างหนึ่งก็คือตัวลิ้น ลิ้นเขาจะเป็น Jumpman ผมคล้ายๆเบนซ์นะครับคู่นี้ ก็ ส่วน insole insole ก็เป็น Jumpman เหมือนตัวลิ้นนะครับไม่มีอะไร แล้วก็ upper upper หลักๆก็จะเป็น หนังแก้วนะครับ เงาเงาสีดำ ไล่ขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลังนี้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าวัสดุอะไรนะครับ เป็นหนัง มันคล้ายๆหนังแก้วด้านหน้านะครับ แต่ว่าผิวด้านหลังมันจะเป็นลายๆ คล้ายๆลายหมากรุกนะครับ ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าหนังอะไรนะครับ แล้วก็ตัว Wing Logo ก็จะเป็น Air Jordan สีขาวนะครับ ค่อนข้างที่ตัดและสวยมากเลยครับ Colorway คู่นี้ Air Jordan วัน Mid นะครับ ปกติสีที่เขาออกมานะครับ มันค่อนข้างที่จะกักกักนิดนึงนะครับ อย่างสีแดง ก็จะด้านหน้าก็จะทำเป็น black toe นะครับ แทนที่เป็นสีขาวแบบตัว High หรือว่าตัวแบรนด์นะครับที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีผ้าตรงนี้เป็นสีแดง แทนที่จะเป็นสีดำนะครับ จริงๆแล้ว Air Jordan วัน Mid ผมว่ามันรู้สึกว่ามันออกมาเยอะแล้วกันครับ แล้วมัน restock บ่อย แล้วก็ Colorway มันค่อนข้างที่จะกักนะครับ ไม่ คือเหมือนเขาเขารู้อยู่แล้วครับว่า Air Jordan วัน High สีไหนฮิต Popular นะครับ เขาก็พยายามจะเอา Air Jordan วัน Mid มาทำให้สีคล้ายกัน แต่ว่ากักสีหรือกักลูกเล่นเอาไว้นะครับทำให้มันไม่เหมือนกัน นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้นะครับ หรือว่า Colorway นี้นะครับ ที่แบบต้องการ Air Jordan วัน High Panda นะครับ แต่งบไม่ถึงเพราะตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว ก็สามารถที่จับจองรุ่นนี้ได้เหมือนกันสำหรับราคาคู่นี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ หกพัน บวกลบนะครับ ซึ่งค่อนข้างต่างกับอันนั้นลิบลับเลยนะครับ ฝากเอาไว้นะครับ ไว้พิจารณาว่าถ้าเกิดชื่นชอบก็สามารถหาจับจองได้ครับ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ผิวมันก็จะเป็นหนังที่แข็งกว่า High หน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวพวก toe box หรือว่าตัวด้านหลังอันนี้จะเป็นผิววาวๆนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เวลาโดนแสงไฟ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคู่นี้ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และติดตามนะครับ ช่องนี้เอาไว้เลยนะครับ ครั้งหน้าจะมีรองเท้าคู่ไหนมารีวิวทุกคนได้ดูครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับก็ลากันไปก่อนนะครับ ด้วยการ on feet คู่นี้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เย้